ยังกลัวรถไฟฟ้าอยู่อีกเหรอ มาค่ะ เอ็มมี่ขอหักล้างทุกความกลัวในหนึ่งนาทีนี้ ถ้าคุณกลัวหาที่ชาร์จไฟไม่ได้ ตอนนี้มีที่ชาร์จ อี วี ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยเฉพาะตามปั๊มใหญ่ๆ และห้าง ชาร์จแบบ fast charge แค่ สี่สิบ นาทีเต็ม ถ้าคุณกลัวค่าชาร์จไฟแพง รถไฟฟ้าชาร์จไฟตกกิโลละประมาณ หนึ่ง บาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับรถน้ำมัน ถ้าคุณเติมน้ำมัน หนึ่ง ลิตร จะสามารถวิ่งได้ราวๆ สิบสองถึงสิบห้า กิโล เท่ากับว่าตกกิโลละ สองจุดห้าถึงสาม บาทขึ้นไป ประหยัดกว่าเห็นๆ ถ้าคุณกังวลเรื่องค่า service รถ อี วี เข้า service ครั้งละประมาณพันกว่าบาท รถน้ำมันบางรุ่นเข้าศูนย์บริการหลายพันถึงหมื่นบาท เพราะรถไฟฟ้าไม่มีน้ำมันเครื่อง ไม่มีสายพาน ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองหลายตัว ทำให้ค่า service ต่ำกว่ารถน้ำมันหลายเท่า และข้อกังวลยอดฮิตที่สุด ถ้าคุณกลัวต้องเปลี่ยนแบตใหม่ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ รถไฟฟ้ามีการรับประกันแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ถ้าตัวแบตเกิดมีปัญหา ศูนย์จะเปลี่ยนให้ตาม warranty ไม่ต้องควักเงินเองเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องกังวลเลย ทั้งประหยัดค่าใช้จ่าย ดูแลง่าย แถมยังมี warranty ให้ครบทุกอย่าง ลองเปิดใจให้รถไฟฟ้าดูนะคะ แล้วคุณจะรักรถไฟฟ้าเหมือนที่เอมมี่รักเลยค่ะ